ตรวจสภาพยาง ในกรณีที่จอดรถทิ้งไว้แล้วเห็นว่าลมยางอ่อน ตรวจเช็ครอบยางแล้วไม่พบของมีคมทิ่มตำอาจเกิดจากการรั่วซึมของศรยางให้ทำการตรวจเช็คฝาปิดจุ๊บยางด้วยว่ามีหรือไม่เพราะฝาปิดจุ๊บยางจะเป็นตัวป้องกันการรั่วซึมได้อีกชั้นหนึ่งนอกจากลูกยางที่จุ๊บยางตรวจเช็ครอยรั่วซึมโดยการใช้น้ำผสมผงซักฟอกทำให้เกิดฟองแล้วนำฟองน้ำมาบีบใส่จุ๊บยางดูรอยรั่วซึม ถ้ารั่วจะมีลมดันออกมาให้ทำการขันเข้าไปให้แน่นหรือเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าตรวจพบว่ามีของมีคมทิ่มตำอยู่ควรที่จะทำการปะทันทีหรือใช้สเปรย์ปะยางพร้อมเติมลมอเนกประสงค์ก็ได้ ตรวจเช็คลมยาง ให้ได้ระดับมาตรฐาน โดยการดูในตารางคู่มือของรถ หรือที่อาร์มข้างโซ่ นั่งคนเดียวยางหน้าเติม ยี่สิบห้า พี เอส ไอ ยางหลังเติม ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นั่งสองคนยางหน้าเติม ยี่สิบห้า พี เอส ไอ ยางหลังเติม สามสิบสาม พี เอส ไอ ตรวจเช็คน็อตล็อกจุ๊บยางว่าแน่นหรือหลวมถ้าน็อตคลายหลวมจะส่งผลให้ยางในขาดได้ ถ้าตรวจพบว่าหลวมให้ทำการขันเข้าให้แน่น ถ้าตรวจพบว่ามีรอยแตกร้าวบริเวณร่องดอกยาง ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ทันทีหากใช้งานต่อไปอาจทำให้ยางระเบิดเป็นอันตรายได้ ลักษณะของร่องดอกยางและสภาพของยางที่หมดอายุสมควรเปลี่ยนใหม่